แกะกล่องรอรีวิวครับ มาแล้วผลประกอบการของ 11 เดือน 11 นะครับ เฉียวตัน มาดูกันนะครับ ซื้ออะไรมานะครับ เป็นประจำต้องบอกว่าเป็นประเพณีเป็นธรรมเนียม ทุกๆ 11 ทุกๆ วัน Double Day Payday นะ ผมก็จะซื้อรองเท้านะครับ มาทดสอบมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ รอบนี้ซื้อไป 2 คู่ 2 คู่ <laughs> มี เพิ่งเปิดแล้วกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เพิ่งมาส่ง แบรนด์นี้จะส่งมาช้านิดนึงนะครับ นี่คือเฉียวตันนะครับ นี่ โอ้ครั้งนี้เราซื้อสาย support มาเลยนะ จำชื่อรุ่นไม่ได้ เฉียวตัน DS2 DS2 นะครับ โอเคเอามา DS2 มาจากจีนเลย 339 หยวนนะครับ ก็กล่องไม่มีอะไรมากนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เราวางตรงนี้ได้ เราจะวางตรงนี้อีกรอบหนึ่ง วางได้ไหม โอเค วางได้นะครับ เฉียวตัน DS2 นะครับ เอาล่วงไปแล้ว <laughs> ขออภัยนะครับ ปีนี้เฉียวตันนี่ช่วงไม่ใช่ช่วงมันไม่ใช่ปีนี้สิหมายถึงว่าช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เขา บุกเต็มที่เลยนะเฉียวตันนะครับ อย่างรุ่นล่าสุดที่ผม ที่แนะนำเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งไม่ว่าจะเป็น TG1 นะ ที่เป็นรองเท้าแบบ support หน่อย นุ่มๆ เด้งๆ หน่อยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ แล้วก็มีคู่นี้ขวัญใจมหาชนเลย ที่นิยมราคาไม่แพงมาก Wind 3tr นะครับ นี่ก็ราคาถูก นี่ไม่ถึงพันนะ คู่นี้ผมก็ไม่ถึงพันนะ คู่นี้ผมได้มาเดี๋ยวผมขอดูนี่ผมจำไม่ได้ คู่นี้ผมได้มา 687 บาท เฉียวตัน DS2 687 บาท ถูกกว่าเจ้าคู่นี้อีก คู่นี้ผมได้มา Wind 3TR ผมได้มา น่าจะ 900 หรือพันนิดๆอ่ะ แต่ ต่ำสุดที่เห็นก็คือ 800 นะ อันนี้ 600อ่ะ เราก็อยากรู้ไงว่ารองเท้าราคาประมาณแบบ 600-700 อ่ะ feeling มันเป็นยังไงบ้าง จะได้ นะเพื่อนๆจะได้มีทางเลือกมี option ในการเลือกซื้อเยอะๆนะครับโอเคมาดูกันซิว่า มันเป็นยังไงนะครับ อ่ะแกะมาดูก่อน มาดูสเปคนิดนึง โฟมใช้ Q เดี๋ยวขออ่าน QSL Q Slow QSL Cozy Foam QSL Cozy Foam ซึ่งจับ feeling แล้วเนี่ยมันดูมีความนุ่มมาก นี่ผมแค่กด คือเราแค่กดเนี่ย จับกดธรรมดาเนี่ยก็นุ่มแล้วครับ นุ่มแล้วนะ QSL Cozy นะ Upper เป็นผ้าแบบ ไม่ใช่มันเป็นผ้า Engineer Mesh แหละนะครับที่มีความหนานะแต่ก็ โปร่งนะเพียงพอที่จะมองเห็นนิ้วของผมได้นะครับ ลิ้นรองเท้านะครับนี่เป็นรองเท้า Daily Trainer จริงๆเลยอะ่ะเนี่ยลิ้นรองเท้าแบบนี้เนี่ย แล้วก็เน้นเรื่องการ support แต่ว่าไม่ได้หนามากนะครับกำลังดีคือลิ้นรองเท้าเนี่ยถ้าหนามากๆอ่ะ บางคนจะมีปัญหาถ้าเกิดลิ้นรองเท้าหนามากแล้วเป็นคนหลังเท้าเยอะเนื้อหลังเท้าเยอะมันก็จะไปอึดอัดแน่นบริเวณหลังเท้าไง นะครับเวลาเลือกซื้อรองเท้าเนี่ยเราต้องถ้ามีโอกาสจริงๆอย่างที่ผมบอกเพื่อนเลยนะถ้ามีโอกาสผมแนะนำให้ไปลองที่ร้านเพราะว่ารูปเท้าแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นแบรนด์เนี้ยมันต้องสั่งอย่างเดียวสั่งมาแล้วเขาก็มาส่ง มันมาจากจีนมันชิปมาจากจีนนะครับ รอบบุรอบข้อเท้าตรงนี้หนานุ่มดีนะครับมีโครงที่แข็งนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากอ่ะ เป็นรองเท้าราคาไม่แพงไง600 บาท insole ถอดออกมาได้นะครับโอ้ด้วย insole หนามากเลยอ่ะ นี่คงเน้นแบบใส่นุ่มสบายสุดๆแน่นอนนะ insole ก็หนาหนานะครับ ถอดออกมาได้นะครับ คู่นี้ <coughs> เลือกไซส์มาเป็น 10 US 44 EUR 280 CHN นะครับ ซึ่ง <coughs> ผมเลือกมาไซส์เนี่ยจะเท่ากับ คู่อื่นด้วยก็คือเลือกมาเท่ากับ Wind 3tr ด้วย นะครับเลือกมาเท่ากับคู่นี้ด้วยนะ TG1 ก็เลือกมาไซส์เดียวกันนะครับ 10 US เหมือนกัน 3 คู่นี้ราคาแบบ 600 1,000 800 900 อะไรเงี้ยโอ้โหราคาแบบไม่แพงเลย ราคาสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นวิ่งหารองเท้าสักคู่หนึ่งซึ่งผมก็จะเชียร์ว่าไม่ต้องซื้อของแพงหรอก ลองดูก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะชอบวิ่งมากขนาดไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆแบบชอบวิ่งมากจริงๆอย่างเงี้ยอ่ะค่อยซื้อของที่มันดีๆขึ้นมาหน่อยก็ได้ราคาที่มัน ราคาสัก 3,000 4,000 ก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยว ผมชั่งน้ำหนักก่อนแล้วกัน ชั่งน้ำหนักคู่นี้ก่อน DS2 ว่าเป็นยังไงนะครับ DS2 10 US หนักที่เท่าไหร่นะครับ316 กรัมในขนาด 10 US นะครับ DS2 โอเค316 กรัม support ดีลองใส่ ลองสวมลองใส่ดูสิอึ๊บ โอเค อึ๊บ ยืนขึ้นแล้วลองเหยียบสัมผัสดูอะระหว่างนี้ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูหน้าตาของมันเต็มๆนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้หมุนตัวนะ โอ้แต่ feeling ดีนะ feeling ดีใช้ได้เลยนุ่มสบายดีนะครับ โลโก้เฉียวตันยังมีอยู่นะเป็นโลโก้ที่เราเริ่มคุ้นเคยแล้ว ที่บ้านมีหลายคู่แล้วเริ่มคุ้นเคยแล้วนะครับ เป็นรองเท้าคู่นี้สี ครีมแล้วก็ไล่มาเป็นสีฟ้าเข้มฟ้าเข้มนิดนึงนะฮะไม่ได้เข้มมากนะครับ นี่ ตรงนี้บริเวณด้านหน้าเท้าก็จะสีขาวๆครีมๆนะครับก็ไล่ gradient มาเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับความสวยงาม ก็ ของผู้ชายก็พอไหวนะ มันมีสีดำสีอะไรพวกนี้ด้วยแหละแต่ผมไม่ไหวแล้วเต็มบ้านแล้วสีดำเยอะ ดูหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบนะครับความสวยงามนะ ก็พอไหวพอสวยดีนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ด้านข้างนะครับ ไล่ลวดลายเอาโซโอ้โหเอาโซนี่ก็หนาแบบหนาเยอะเลยอะ คือ แบบนี้ใส่ได้แบบนานๆน่ะ เป็น Daily Trainer แล้วดูจากปริมาณเอาโซผมว่าก็ 800-900 โลเนี่ยได้นะครับ หนาเลยนะครับ โอเค feeling เป็นยังไงบ้างโอ้โหนุ่มสบายเลย นุ่ม นุ่มเลยครับนุ่มนุ่มจริงๆเพื่อนๆนุ่มมากเลย สมชื่อโฟม cozy ใส่แล้วรู้สึก cozy แบบ มัน cozy อบอุ่นสบายนุ่มนวลอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ ความมั่นคงก็โอเคนะไม่นุ่มยวบนะครับโฟมไม่ดิ้นนะพอไหวพอยืนข้างเดียวก็พอไหวอยู่นะครับพอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ นุ่มดี ใส่เดินก็ได้นะผมว่า feeling แบบนี้แบบใส่เดินได้ แล้วก็ใส่แบบจ็อกกิ้งเดินเร็ว แต่คิดว่าคนที่เท้าล้มเนี่ย เท้าล้มอาจ จะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ feeling ดีมากเลย เดินเร็วได้นะครับจ็อกกิ้งเบาๆ5โล3โล5โลแบบนี้สบายๆเลย นะได้ feel แบบนี้นะครับ ใส่ไปทำงานแล้วก็เปลี่ยนนะลงไปเดินที่สวนตอนเย็นๆหลังเลิกงานอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเอาไปเดิน ในตอนเช้าสวนสาธารณะอย่างเงี้ยครับได้นะครับซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ ราคานี้ไม่แพงคุณพ่อคุณแม่จะได้ มีรองเท้าสักคู่หนึ่งเอาไว้ใส่ เดินออกกำลังกายได้เลยนะคู่นี้ เมื่อกี้ 10 US 300 กว่ากรัมนิดๆนะครับแล้วก็ราคาประมาณที่ผมได้มา600 กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องรอในช่วงเวลา สิ้นเดือน หรือ Double Day รอบหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเขาคงทำราคาแน่ๆนะครับ ใส่ตรงไซส์เมื่อกี้ผม 10 US ผมบวกมา 1.5 เซนนะครับแล้วก็ใส่ที่ใส่แล้วเหลือแบบพอดีพอดี มันจะเหลือมากกว่าคู่นี้ นี่จะเหลือมากกว่า Win 3 TR เมื่อกี้เราน่าจะลองเลยนะว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอใส่อีกรอบแล้วกัน ไหนๆเราก็หยิบไอ้เจ้า Win 3 TR มาแล้วนะราคามันใกล้กันใช่ไหมแต่ Win 3 TR จะพื้นบางกว่า ถ้าเดี๋ยวผมลองดูแต่ดูด้วยสายตาก็รู้แล้วว่าพื้นบางกว่า ลองดูโฟมคนละตัวกันนะครับโฟม Win 3 TR เป็น Q Kung Fu Pro แต่ตัว ไอ้เนี่ยคู่นี้ DS2 เนี่ยโฟมชื่อ SL Cozy นะ โอเค อ่ะมา เป็นยังไงบ้าง ถ้าเทียบกัน2คู่นี้ใส่คนละข้างแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่คนละข้างแล้วโอ้ ชัดเจนเลยครับก็คือเจ้าตัว Win 3 TR พื้นจะต่ำกว่าเพราะโฟมมันบางกว่านะครับ ส่วน DS2 เนี่ยหนากว่าแล้วก็ ความนุ่มก็ต่างกัน Win 3 TR จะเป็นรองเท้าผมว่ามันเป็นรองเท้าแบบ อเนกประสงค์อะโฟมไม่นุ่มมากนะโฟมกำลังดีนะครับ แต่มีความนุ่มนิดหนึ่งไม่ firm เหมือนแบรนด์จีนอื่นๆนะ ในราคาประมาณนี้นะ แปลว่าถ้าเกิดใครอยากได้รองเท้านุ่มขึ้นมาหน่อยนะรู้สึก support มากขึ้นกว่านิดนึงก็ DS2 ในราคาที่ถูกประหยัดลงมา โอเค เดี๋ยวลองกับ TG1 คู่นี้นี่ TG1 นี่จะหนาเหมือนกันนะครับ แล้วก็โฟมใช้เป็น Q Kung Fu Pro ใช้โฟมตัวเดียวกับ เจ้า Win 3 TR เลยใช้โฟมตัวเดียวกันแต่หนาขึ้น ผมว่าจะอยู่ที่เรื่องการตอบสนองแหละคู่นี้ จริงๆด้วย โฟมของตัว TG1 จะแน่นกว่าตัว DS2 นะครับจะแน่นกว่า ถ้าอยากได้นุ่มสบายและราคาไม่แพงผมว่า DS2 ยังเป็นทางเลือกที่ดีนะ ใช่แล้วก็เรื่องการตอบสนองโอ้หน้าก็จะนุ่มคือตัวเนี้ยคู่นี้ DS2 นี่จะนุ่มไปทั้งแผ่นนะตั้งแต่หน้า จนถึงส้นนะครับจะนุ่มไปหมดเลยนะครับ แต่ของ TG1 ก็จะแน่นหน่อย ตอนแรกผมก็คิดว่า TG1 นี่นุ่มแล้วนะแต่ไม่ คู่ นี่ยังนุ่มกว่าอีก DS2 ยังนุ่มกว่าอีกนะครับ การตอบสนองก็รู้สึกว่า TG1 จะ มีการตอบสนองที่ กระชับนะชัดเจนมากมากกว่านะครับโอเค เทียบกันประมาณนี้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยว ไปทดสอบจริงๆจังๆก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อนะครับสำหรับคู่นี้ครับเฉียวตัน DS2 ใครสนใจนะ รอจังหวะดีๆผมได้มา600กว่าบาท ไม่เกิน700อ่ะยังไงเพื่อนๆลองดูก็แล้วกันนะครับถ้าได้ ราคาประมาณนี้โอเคจัดได้เลยไปแล้วครับบ๊ายบาย